มาพี่น้องมา มาเอาปลาขึ้นซอยพ่อคำเพชรมา เอาปลาขึ้นซอยกัน หนักขนาดเลย เอาปลาขึ้นตัว เอาปลาขึ้นพี่น้อง ปลาขึ้นซอยมอง แต่มอง พี่น้องเอ้ย มองเฟ้อเข้ามาฝั่งเบิด มาจังไดล่ะ ปีนกับพ่อปีน เอ้ย เป็นปีนเบิดละบาดนี้ มีปลาพี่น้อง คายซื่อๆ ปีนเบิด เข้ามาฝั่งโคล เข้ามาอิหยัง เป็นสิติดแต่ฝั่ง ก็เปลี่ยนหน่อยตัวหนึ่งนี่พี่น้อง เข้ามาอิหยังเลยเนี่ย ก็ต้องตามเป็น เฮ้ย เปลี่ยนหน่อยตัวหนึ่ง บ่ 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 บ่มี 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 ปลานี่อึดคัก นี่พี่น้อง พวกนี้สามตัว บ่มี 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 ปลาสามสี่ตัว นี่พี่น้อง โอ้ย มองเขามาฝั่งโพดเว้ย มองเขาฝั่งโพดพี่น้องเอ้ย เออ มันสิลงอันนี้ละ ปลา ปลา โอ้ หนัก มองลงแนวนี้ ได้หมู่น้อยเว้ย ตาหล่อมองคือว่าได้เว้ย มองหกสิบ นี่ ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ມ່ວນ ປານີ້ ປາຫຼອດມອງເບິດລູກພີ່ເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຕົວ
ໄປຈ່ອຍ ໄປຈ່ອຍລູກພີ່ເອີຍ. ປາມອງ 6 ເຊັນ.
ເອີຍ ມັນເສຍຄື
ປາມອງ 6 ເຊັນ ຫັ້ນ ນີ້ສັງ ປາລັກເອົາເບິດ. ໂອ້ ຫຼອດເບິດມອງ.
ປານ້ອຍ.
ກໍປ່ຽນໜ້ອຍ ມອງ 6 ເຊັນ. ນີ້ປາປາກພີ່ນ້ອງ ນີ້ປາປາກ.
ມີແຕ່ຕົວນ້ອຍໜ້ອຍ.
ຫຼອດມອງຕາມມັນ ຫຼອດກໍຕາມມັນ ເອົາແຕ່ມັນໄດ້ນາ. ພໍ່ຄຳເພັດ ປະມານນຳໝູ່ດອກພີ່ນ້ອງ. ຫັ້ນ ອັນນີ້ປາ ພີ່ສຳປະຈັກ. ເອີ ຫຍັງເດີ ຈະปุ่ມເຮົາ. ພີ່ນ້ອງ ປາ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ຄັບ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ມີຢູ່ເນາະ ໄດ້ຢູ່ 10 20 ໂຕນຳເພື່ອນ. ພີ່ນ້ອງ ພີ່ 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 ນີ້ ພີ່ ພີ່ ພີ່ເດ້ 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 ປາ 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 ພີ່ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ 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 ປາ ເດ້ ປາເດ້ ປາ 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 ພີ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ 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 ປາ ພີ່ນ້ອງ ປາ ເອີ ຖືແລ້ວມັນເຂົ້າຝັ່ງຍັງວະ ເຂົ້າໂພດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາ ປາ ບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຫຼຸດມອງໄປນຳກໍມີ ປາຕົວນ້ອຍຫຼາຍ. ຫຼຸດຢູ່ພີ້ກໍມີ. ໂອ້ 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 ປາປາກ ປາປາກກັນ ປາປາກ ປາປາກ ພີ່ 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 ໂອ້ ພີ່ ປາປາກ ພີ່ ພີ່ນ້ອງ ຖືກມອງເຂົ້າມາຝັ່ງໂພດ ພໍ່ຄຳເພັດກໍເລີຍດຶງເລັວພຸ້ນນະ. ໂອ້ อ่ะ ลอง เบิดแล้วพี่น้องสุดมองละ สุดมองอยู่ โอ้โอ้โอ้ไปจ่อยไปจ่อยพี่น้องเอ้ยปากใหญ่ ตัวใหญ่เต๋ออยู่ไปละ ไปละไปละไปละอ่านไปละอีหลี โอ้ยมองก็ได้เขามาฟังเขาเถอะๆไปพี่น้อง ไหลมองลองเดียวมันถืออยู่นี่เดี๋ยวพอก็เป็ดสิขึ้นเมื่อละ เอาไปสั่งเบิ่งได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนาะที่ว่าเคยสั่งประมาณนี้ประมาณ7 กิโล8 กิโลนี่แหละพี่น้องไป ย่างนกลพอคำเพชรเด้อ เมื่อได้บาทนี่พี่น้อง ไป ผมรีบถามสิบ่ได้บ่นาทีหนึ่ง2 นาที เอาเศร้า มันจะตอบ โอ้ ไปมองลองเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ลองเดียวนี่หมานอยู่ มาเด้อมาเด้อ ปวดแขน
ย่างจนเซเลยเนาะพ่อ
ปวดแขนเด้ ย่างทางนั้นเปลี่ยนทางนั้นทางนี้